เจ๊หมูกลับมาแล้วค่ะทุกคนวันนี้อยากกินลาบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ใส่หมูสับใส่หมูยอด้วยแบบกรุบ เมนูลาบที่ใส่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแน่นๆรสแซ่บนัวลงตัวพอดีมากเลยค่ะ เอาสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะคะทุกคนพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบตั้งกระทะตามด้วยน้ำเปล่า ใช้ไฟกลาง แล้วเราจะนำเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปต้มค่ะ เดี๋ยวจะต้มให้เส้นยังมีความกรึบอยู่ค่ะทุกคนจะได้ไม่อืดจนเกินไป เรียบร้อยก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน จากนั้นตั้งกระทะตามด้วยน้ำเปล่า นำหมูสับลงไปรวนต่อได้เลยค่ะ รวนไปเรื่อยๆให้หมูสุก เมื่อหมูสุกดีแล้วก็นำหมูยอที่เราหั่นไว้ลงไปลวกค่ะ เราจะลวกเพื่อให้ความร้อนเนี่ยฆ่าเชื้อสักเล็กน้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็มาลงมือทำลาบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันต่อเลยค่ะเริ่มจากบีบมะนาว ลาบของเราต้องเปรี้ยวนำค่ะเพราะว่าเดียนชอบ ตามด้วยน้ำปลา3ช้อนโต๊ะ ผงนัว2ช้อนชาแล้วเดียนจะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะ ตามด้วยหมูสับและก็หมูยอที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็คือยั่วน้ำลายไม่ไหวแล้วค่ะ เริ่มแซ่บด้วยพริกป่น3ช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว4ช้อนโต๊ะ คลุกๆให้เข้ากันค่ะกลิ่นหอมมากเปรี้ยวปากแบบยั่วสุดแหละ จากนั้นตามด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราลวกไว้ค่ะนำลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันดี เพิ่มความแซ่บขั้นสุดด้วยพริกแดงซอย พริกขี้หนูสวน หอมแขกซอย คลุกเคล้าอีกรอบให้เข้ากัน เพิ่มความหอมกันค่ะทุกคน ต้นหอมผักชีฝรั่ง ผักชี ปิดท้ายด้วยใบสะระแหน่ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดอีกรอบให้เข้ากันดี ก็คือหอมแบบน่ากินไม่ไหวแล้วอะแซ่บๆจัดจ้านแน่นอนเย็นรับรองเลยค่ะทุกคนเอาไว้ทำขายได้ละ เรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเมนูลาบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่หมูยอแบบจัดเต็มมีหมูสับให้เคี้ยวกรุบๆด้วยรสชาตินัวกลมกล่อมฟินทุกคำเลยค่ะดูแซ่บมากเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคนทำเป็นกับแกล้มก็คือเลิศไม่ไหว จดสูตรไว้ทำกินทำขายแบบปังๆได้เลยนะ อย่าลืมแชร์สูตรแล้วก็บอกต่อความแซ่บนัวนี้ด้วยนะคะทุกคนเดียนขอตัวไปทานก่อนจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ